มาฟังกันนิดหนึ่งว่าเอกชนเนี่ยเขามองเรื่องเป้าหมายในการเปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันของนายกรัฐมนตรีอย่างไรบ้าง นะครับคุณเศรษฐาทวีสินคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน นะเป็นนักธุรกิจชื่อดังในแวดวงอสังหาริมทรัพย์สร้างบ้านสร้างคอนโดขายนะครับเป็นรายใหญ่ของประเทศเลยเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะฮะ คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย ให้สัมภาษณ์พิเศษกับ ประชาชาติธุรกิจนะครับโดยส่วนหนึ่งของคำสัมภาษณ์เนี่ยมีเนื้อหาพูดถึงนโยบาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเปิดประเทศของนายกรัฐมนตรี โดยบอกว่า ผมเริ่มดีใจเพราะผมให้สัมภาษณ์มานานแล้ว คุยมาหลายหนแล้ว ผ่านช่องทางต่างๆเมื่อ สี่ห้า เดือนก่อน และว่าทางรัฐบาลเองทราบอยู่แล้วว่าวัคซีนจะเข้ามาเมื่อไหร่ จะครอบคลุมการฉีดภูมิคุ้มกันหมู่ครบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ ก็ประกาศไปเลยว่าอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันอีกสองร้อยวันจะเปิดประเทศ อย่างน้อยที่สุดผู้ประกอบการจะรู้ว่าเราจะกลับมาทำธุรกิจเหมือนเดิมได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นสถานภาพการจ้างงานก็จะได้คงไว้หรือบอกลูกน้องว่า ตอนนี้ได้เงินเดือนอยู่หนึ่งร้อยบาทขอลดเหลือห้าสิบบาท สักหกเดือนได้ไหมเดี๋ยวเปิดประเทศแล้วรายได้จะกลับมาคืนที่ร้อยบาทเหมือนเดิม ทุกคนก็จะได้มีความ คาดหวังที่เป็นไปในทางบวกซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ คุณเศรษฐาทวีสินบอกว่า ตอนที่ประกาศผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจผมก็ดีใจ และแปลกใจที่ท่านนายกออกมาพูดบอกว่าเราจะเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ยอมรับความเสี่ยงไปด้วยกัน คำว่ายอมรับความเสี่ยง ผมว่ามีนัยยะเยอะ ผมพูดมาตลอดว่าเรื่องสาธารณสุขเรื่องเศรษฐกิจภาวะสมดุลของทั้งสองเรื่องเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ที่นายกบอกว่ายอมรับความเสี่ยง แสดงว่าท่านเริ่มยอมรับระหว่างสาธารณสุขกับเรื่องปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะมันอยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้คำว่าอยู่ไม่ได้แบบนี้หมายถึงว่าคือคุมแต่เรื่องโลกแต่ว่าเศรษฐกิจเราทำมาหากินไม่ได้นี่นะผมขยายความให้ นอกจากนั้นนะครับคุณเศรษฐาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่ามีอีกคำหนึ่งที่นายกบอกว่าเราต้องอยู่กับมันซึ่งก็เหมือนกับผู้นำประเทศอื่นๆที่ทำเรื่องโควิดประสบความสำเร็จก็บอกว่าต้องอยู่กับมันมันในที่นี้หมายถึงโรคโควิดเนี่ยนะครับ ประเทศไทยก็ต้องบริหารจัดการอาจจะขยายว่าล็อกดาวน์นิดหน่อยเช็คความเข้มงวดหรืออะไรก็ทำไปนะครับหลายประเทศก็เปิดเมืองไปแล้วนะครับอย่างเช่นนิวยอร์ก ถ้าเกิดเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางอย่างน้อยเขารู้แล้วเดี๋ยวประเทศเปิดแล้วเดี๋ยวจะกลับมาขายหมูปิ้งได้จะกลับมาออกร้านได้จะกลับมาเปิดร้านอาหารได้เริ่มทำออเดอร์ได้เปิดโรงงานได้ รายใหญ่ก็ไม่ต้องพูดถึง ถ้าคนที่อ่อนแอคนตัวเล็กสามารถเดินไปข้างหน้าได้กำลังซื้อ ก็กลับมา ธุรกิจที่ผมทำอยู่อย่างที่อยู่อาศัยเดี๋ยวมันก็กลับมา พอบอกว่า อย่างนี้จะเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยคุณเศรษฐาเขาบอกเขาก็จะเตรียมพร้อมเรื่องของทำยังไงจะเตรียมแคมเปญการตลาดจะโปรโมชั่นอะไรยังไงมันก็จะกลับมาคึกคักกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่คือมุมมองของภาคเอกชนนะครับส่วนหนึ่งที่เห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยนะครับได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเราจะค่อยๆทยอยเปิดประเทศกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วต้องอยู่กับโรคระบาดนี้ให้ได้บนพื้นฐานที่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันนั้นเนี่ยเราฉีดวัคซีนครอบคลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรคือประมาณห้าสิบล้านคนมีวัคซีนเข็มแรกอยู่ในตัวเองเป็นภูมิคุ้มกันหมู่แล้วนะครับเศรษฐกิจต่างๆก็จะเริ่มกลับมามีปัญหารอคอยอยู่มีสิ่งความท้าทายอยู่นะครับก็ต้องช่วยกันแก้ช่วยกัน สาสางปัญหานั้นไปนะครับ